อืม ไอ้เหี้ยกูลืมใส่หัวเทียนเนอะ โอ้ยผมไม่กล้าสับสองทางมาเขาทำไม <coughs> โอเคผมก็อยู่กับผม TEENZING นะผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ออกตัวดูว่าผมก็แบบเราได้เอาไปกลวยมาใส่เนาะเออ อี พี ก่อน หรือคลิปก่อนนั่นเองเราได้เอาไป test ระยะทางแบบ พันเมตรเนาะแต่ไม่มันไม่ถึงหรอกเนาะรถรถมันก็วิ่งไม่สมบูรณ์นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกตัวให้ดูกันว่าแบบเออมันจะออกแรงขึ้นหรือเปล่านะ แบบถอดกับแบบไม่ถอดเนาะเออเราจะลองแบบถอดเอ้ยแบบใส่ก่อนเนาะเออแบบใส่ก่อนเพราะว่า สักพักแม่งละลายแน่นอนอะ <laughs> แบบเออเรามีปลายกลวยที่แบบยาวขึ้นเนาะเออ มันจะแรงขึ้นไหมแต่ผมว่ามันจะ <laughs> ไม่แรงขึ้นหรอกเพราะว่าอาจจะกากกว่าเดิมด้วยเพราะว่า มัน มันเล็กเออมันเล็กนะ เดี๋ยว ถ้ายอดวิวมันดีนะคนเออเดี๋ยวผมจะเอาไปเชื่อมนะคนเชื่อมแล้วก็หาปลายมาต่อสบเข้าไปอย่างงี้ปุ๊บ แล้วก็เอาสปริงนี่รัดไว้นะทุกคนเออมันนึกภาพออกไหมทุกคน นี่นะต่อออกมาอย่างงี้ปุ๊บถอดถอดออกได้เออประมาณนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวเขาทำกันนั่นแหละเออ ก็ ต้องลองว่ะแต่ผมเห็นว่ามันคนวิ่งดีนะแบบปลายยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแต่คนไล่นะคนเอออันนี้ก็เป็นท่อโบเนาะปลายก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกนั่นแหละอันนี้ใส่เป็นกล่อง เอ พี ไอ นะคนรถก็ไม่มีขาตั้งนะ <laughs> ไปทริปเออหาไว้แรงวันนั้นขาตั้งหักเลยไม่อย่างวันนั้นเสียดายลืมกดถ่ายคลิปว่ะทุกคนโอ้ยเซ็งชิบหายเลยเนาะเออแต่ตอนนี้เราก็ดูกับเราได้ถ่ายมาเยอะ อ่ะ เช็คหน่อย โอเคถ่ายนะ ก็เราไม่ได้เช็คเลยวันนั้นนะทุกคนคือแบบอารมณ์มันว่ากดถ่ายแล้วเออแล้วทีนี้เราก็ได้จอดเนาะจอดเติมลมปุ๊บผมก็กดหยุดถ่ายแล้วกดปิดกล้อง แล้วก่อนออกไปนะใช่ไหมก่อนออกเออปุ๊บผมก็กด เปิดกล้องแล้วผมก็มันเหมือนมันแบบมันเปิดมันเปิดแบบยังไงอะ มันดังติ๊ดติ๊ดอยู่นะเออแล้วกล้องมันแบบมันยังไม่ ยังแบบ ยังไม่เซ็ตตัวเลยประมาณนี้นะทุกคนเออผมก็กดปุ๊บ ตอนนั้นเสียงท่อมันก็ดังแล้วแหละเออแล้วเสียงรถใครต่อรถใครเนาะมันก็ไม่ได้ยินเสียงดังติ๊ดเนาะทุกคนเออผมก็ฟังไม่ชัดกันเออ แล้วแบบมันก็ไม่ถ่ายให้แล้วพอทีนี้ปุ๊บผมกันเออ นั่นแหละ หมอไปอย่างมันเลยแล้วพอหมอเสร็จใช่ไหม เออก็นึกว่าตัวเองถ่ายแหละปุ๊บผมก็กดกดหยุดกล้องแต่มันเสือกกดถ่ายให้ <laughs> กล้องอ่ะไม่ดับเออกล้องอ่ะไม่ดับ เออโอ้โคตรเซ็งอ่ะสามสิบแปดนาทีอ่ะนั่งดูพี่อันอ่ะต่อสายตรงอ่ะเยอะโคตรเซ็งเลย <laughs> เออ เฮีย ไปทุกคน แบตก็ไม่มีนะ แบตไม่มีเลย อืม ไอ้เหี้ยกูลืมใส่หัวเทียนเนอะคุย เจริญพรไอ้เหี้ย นี่ครับหัวเทียนผมแม่งหนาเตอะไอ้เหี้ย อย่างดำ ถ้ารถอาการแปลกๆวะ อ่ะเดี๋ยวมันหลุดก่อนนะทุกคน <laughs> คงจะหลุดเนาะ รถมันมันคือจุกรถจุกรถเสียงดีนี่เองนะทุกคนเสียงเสียงท่อไม่เงียบเลยแทบไม่ได้ยินอ่ะ <laughs> พี่เขาทำทางใหม่ด้วยวะ โอ้โหเฮ้ยถือทำแล้วไหนดีละ มันเริ่มร้อนมันเริ่มละลายนะทุกคน เออ เริ่มละลายละ รถก็ไม่มีขาตั้งด้วยเยอะ อาการรถมันแปลกๆว่ะทุกคน นั่นมันแปลกๆ ผมเทียนจะไปแล้วมั้ง เดี๋ยวลองเทสดูก่อนทุกคนสักรัน อาการรถแปลกๆแล้ว โอ้ยเหี้ย <laughs> ขนาดรถอาการแปลกๆอ่ะ เบาไปแล้วมั้ง เพราะไปที่วันนั้นมันแปลกๆแล้ว อ่า รถอาการแปลกแล้วคนเราจะได้แก่อีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้โหขนาดรถรถแปลกๆก็นี่จะออกแรงเลย เฮ้ยแรงอยู่นะใส่ท้ายท้ายกองเหรียญเนี่ย <laughs> นี่กล่อง อ๋อเครื่องยังไม่ร้อนแล้วปกติแล้วทุกคน เริ่มมาหลายแล้ว <laughs> มาอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราถอดกล้องเลนออกกันนะ โอ้ยผมไม่กล้าสับสองทางมันเขาทำไม เหมือนล้อไม่ตรงอ่ะ เหมือนล้อไม่ตรงเลย เห็นไหม อาการมันแปลกกว่าทุกคน เหมือนรถวาล์วรั่วเลย เดี๋ยวต้องกลับไปวัดดูกำลังอัดละ เดี๋ยวเราถอดกล้องเลยก่อนทุกคนมันละลายแล้วเออ ไม่เต็มที่รถรถไม่เต็มที่อีกแล้วเออ เอออู้โคตรร้อนเลยเยอะ โคตรร้อนอ่ะ ดูมันเป็นยังมันละลายแล้วทุกคนร้อนเอง อืม เดี๋ยวเราไขควงมาอยู่ โคตรร้อนอ่ะ เออทำเป็นดีๆนะต่อไปนี้เดี๋ยวเอาหา ซื้อมาใส่แล้ว ทักถามพี่อันก่อน ว่ามีไหม ไปกลวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปเมินเนียวัดแล้วสั่งกับพี่อัน เดี๋ยวผมสั่งมาทำคลิปนะทุกคน ร้อน บอกเลย โอ้โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยร้อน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 โอ้ยโอ้ย ร้อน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  โคตรร้อนทุกคน ไอ้เหี้ยโคตรร้อนเลย โคตรร้อนอ่ะ อันนี้กล่องเดิมนะกล่อง remap แล้ว ฮะเดี๋ยวเราเราถอดออกนะทุกคน อ่ารถมันแปลกกว่าทุกคน ไม่เต็มที่แล้วอีพีนี้ อ่า โอ้ยแค่อุดหลุม <laughs> ไปไปเททางนู้นดีไหม ไปทุกคน คลิปนี้ไม่เต็มที่อีกแล้ว <laughs> เซ็งชิบหายเลย ก็เจอกัน อี พี หน้าทุกคนรถไม่มีปัญหาอีกแล้ว สงสัยน่าจะไม่มาเอารถก็หัวเทียนเนี่ย แต่มันหนาขนาดนั้นอ่ะ